夢のない人生なんてまるで陸に上がった魚みたいなもんよ。
เฮ้ย จะบ่นอะไรวะล่ะ ว่ามันอยากได้ผมอ่ะว่าคิกซี่มันอยากเอาผม คิกซี่มันอยากเอาผมอ่ะว่าแล้วอ้าวไอ้นี่โดดไปแล้วนะเฮ้ยมันโดดแล้วนะ มึงโดดนะ มึงโดดหรือมึงมึงโดดมึงหมกอะไรอ่ะ นี่แต่แวน first blood แล้วว่ะเพื่อน เพื่อนไม่ออกมายิงเหรอ เพื่อนไม่ออกมายิงเหรอ เฮ้ยมันทำอะไรของมันเฮ้ยมันต้องค้าง เดี๋ยวก่อนเฮีย อะไรอะถ้าผมไม่เดินวะเกิดอะไรขึ้นวะ ที่ตัวกูบั๊กวะเนี่ย ที่จะเดินใช้เมาส์มันดูลวนๆวะ ว่าแปลกๆแล้วนะครับดูดิกดแล้วมันไม่ค่อยไปอ่ะคือเฮียอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น โอ้โหเฮีย มันไม่ขยับเลยคุณผู้ชมดูดิ ที่ผมกดเดินมันไม่ยอมไป นี่หรือว่าเมาส์กูมันจะใช้งานไม่ได้แล้ววะไอ้สัตว์ แปลกๆแล้ว ชิบหายแล้วโมโจโมโจอูตาหลายอูริวอตาเมนะครับนะ
An enemy has been defeated.
เฮียเมาส์เสือกมามีปัญหาเฮียตอนนี้เนี่ย จะรั่วนะครับนะ ดีจริงๆไม่ค่อยมีเฮียสมประกอบเลยนะกูเนี่ย ช่วยเพื่อนกันดีกว่านะครับนะเพื่อนบวกกันละ โจมตีโจมตีได้เลยหนา โจมตีโจมตีได้เลยหนา อูริวอตาเม อูริวอตาเมนะครับนะสวยๆเลย ขอร้องละนะครับนะขอร้อง ขอร้องอย่ามีปัญหาได้ไหมเมาส์นะครับ ขอร้องอย่ามีปัญหาได้ไหม เพื่อนบวกกันอีกแล้วเอามาช่วยแล้ว ต้องเอาละจังหวะนี้นะครับ ลบหลบหลบตากูจุกกูจุก จุกหลบกูจุกหลบ เกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง สัตว์ ถือว่าเราทำได้ดีนะเมื่อกี้เพราะว่าเราไม่ให้คิกซี่เข้าไปในไฟครับ อ่า คิกซี่มันก็เลยมาหันมาโฟกัสที่ผม เลนล่างมีปัญหาแน่นอน ดักไว้ไม่ให้ไปช่วยเพื่อนดักไว้ไม่ให้ไปช่วยเพื่อน เอาเปล่าเราตอบปะล่ะ เอาเด้เอาเด้ควรควรควรอืม โอ้ยโอ้ยเนี่ย ขอโทษทีนะเนี่ยผมยังไม่ผิวพอที่จะใช้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เรียกว่า setting นี้ใน การทำแบบผิวๆอ่ะเมื่อกี้อยากจะเปลี่ยนร่างแต่ว่าสมองมันไม่สั่งการว่ะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้เสียดายปลาหมึกจะตายอยู่แล้ว โอ้ไม่ได้โชว์ผิวเลยเฮียมาเปลี่ยน setting มายังไม่ชินนะ เดี๋ยวคนดูมันก็บอกว่าผมแบบกระบึกกระบักกากากอีกนะครับนะไอ้เหี้ย ก็กูกากจริงแหละกูไม่ได้เก่งหรอกนะครับนะ ผมว่าผมไปช่วยบนด้วยป่าวะ กันบนทันป่าวะ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ไม่ทันหรอมั้งบนน่าจะแตกว่ะ
みんなの期待には
บนน่าแตกแล้ววะ เออมันจะเอาผมอ่ะมันจะเอาผมอ่ะ เฮ้ยที่มันแค้นไว้ที่เหมือนมันแค้นผมว่ะปลาหมึกมันเป็นเฮี้ยอะไรกับกูวะเนี่ยไอ้สัตว์แต่วันนั้นแล้วนะครับนะ ยี่พูดตัวละครเกี่ยวกับปลาหมึกเนี่ย กดแค้นกูมากอ่ะ เออสวย ไล่ตามมันไปไล่ตามมันไป นี่แค่นั้นแหละไอ้สัตว์จบๆไปนะครับนะ มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วอีลิน นี่ไอ้สัตว์ควรควรควรเจ้าควร เฮ้ย ย้อนโดนแวนโดนใคร นี่คือส่วนแล้ว เออสวยครับผม ตีป้อมเลยเพื่อนแวน ปัญหามันทำให้ฉันเติบโต โอ้โห บะอืออือ skill spam skill spam เฮ้ย บอลดัมมันตึงจังวะเฮ้ยเฮียมันจะเอาผมมันจะเอาผม มันจะเอาผมแวน แวนเห็นเบ้าเพื่อนล่อมาแล้วแวนเพื่อนล่อมาแล้วแวน แวนเพื่อนล่อมาแล้วปุ๊บจูก่อนฮะไอ้เฮียป้าหมึก ไอ้เฮียป้าหมึกเป็นแค้นผมจริงว่ะ เฮ้ยนั่นมันอยู่คนเดียวเนี่ย มันอยู่คนเดียวเนี่ย มันอยู่คนเดียวเนี่ยเอาให้ตายสวยครับ ป้อมได้นะ เฮ้ยหลังเข้าแล้วเพื่อนเพื่อนล้วงหลังแล้วเพื่อนหลังแล้ว เพื่อนหลังแล้วโอ้ยป้าหมึกอันติดแล้ว เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ ยืนอยู่ห่างๆอย่างห่วงครับยืนอยู่ห่างๆอย่างห่วงครับ สแปมตาแปมใส่คิกซี่เอาดิ คิกซี่มา เคยคิกซี่ไม่อยู่แล้วคิกซี่ไม่อยู่แล้วคิกซี่ไม่อยู่แล้วไอ้เฮียหมึกก็ตายซะแค่นั้นแหละนะครับนะสวย ปัญหามันทำให้ฉันเติบโต เพลงเฮียอะไรเนี่ยอยู่ในหัวกูเนี่ยไอ้สัส ให้ตายเลย บุ้มอ้าว ulti เลยเหรอคิกซี่ไม่ต้องโลกนะครับไม่ต้องโลกไม่ต้องโลก พี่แค่ spam damage เฉยๆได้ป้อมกลางอย่างเนี้ยนี่ยังไม่เคยกลับบ้านเลยนะ จริงๆนะครับ ยังไม่ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะ คือแบบ เลือดไม่ต้องเติมอ่ะ เพราะว่ากูไม่ตาย ต้มสวยครับผมอุ้ย แหวนตีบ้านแหวนแหวนแหวนกูด้วยแหวนกูช่วยตีแหวนกูช่วยตี เฮ้ยแหวนไม่ตีบ้านแล้วแหวนตาย ออกก่อนละออกก่อนแล้ว ออกก่อนแล้วออกก่อนแล้วนะ วู้วู้ฮู้ จุกจุกจุก เฮียอะไรสัตว์กดกลับไปสู้ไม่ ไม่น่าหันกลับไป skill เลย เมื่อกี้ลืมดู map เลยเฮียรูนี้น่าจะวิ่งไปหาเพื่อนว่ะสัตว์เพื่อนมันน่าจะวิ่งมาช่วยผมแต่ผมแบบไม่ได้มอง map ไง มัวแต่มองว่าไอ้พวกขี้มันแค้นเฮียอะไรกูนักหนาไอ้สัตว์ ตามฆ่ากูไม่หยุดเลย เฮ้ย อันนี้ผิดพลาดละไม่สวยละอันนี้ไม่สวยละ อันนี้ไม่สวยละโอ้โหเฮียมัน เข้าไม่ดีเลยว่ะเข้าไม่ดีเลยนะ อุ้ย ปลาหมึก ที่ปลาหมึกเป็นแค้นกู ปลาหมึกแค้นกูจริงเฮีย หลบหลบกูจุกกูจุกกูจุกเออเฮ้ยปลาหมึกแม่งแค้นผมว่ะเอาบ้านดีกว่านะ กูก็ไม่รู้ว่ากูไปทำเวรทำกรรมอะไรกับปลาหมึกไว้นะ แลดูไม่ค่อยพอใจว่ะ
私の歌に
เออเอาป้อมมาป้อมมาป้อมจบเลยจบเลยฝั่งนู้นเริ่มเก่งแล้วนะครับนะเดี๋ยวแพ้นะครับ นี่แค่นั้นแหละนะครับนะโอ้ ตานี้แบบหงุดหงิดกับการ control อ่ะเฮียมันรวนๆนะครับนะแต่เพื่อนแบกก็ชนะนะครับ โอ้โหเฮีย เพิ่งไดสามเหมือนกันนะ ความรู้สึกมันช่างนานเหลือเกินนะในแต่ละวันที่กว่าจะได้แต่ละดาวแล้วก็แต่ละตาที่ผ่านไปนะครับนะโอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหนึ่งจอดี้มาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ